อืม เอาหยังก็ได้ ชุดลาบ ชุดลาบก็ได้
เอาเนื้อลาบโลนึง เอาชุดลาบค่ะ รวมรวมเครื่องใน เออ
อืม เป็นไง
ที่เราเพิ่มมาใจได้หรอ
ตอนใหญ่ใหญ่ มาสิผัก
เอาถั่วนะ
เอา
พี่เติ้ลเพิ่นสิตีมือได้ลูก สวัสดีครับยายอ่ะ ยาย
โอ้ยคิ้วแกเดี๋ยวเนาะจะมี อ้าวคิ้วไปไหนแล้วครับ
คิวไปไหน ถามยายว่าคิวไปไหนล่ะครับ
ยายไม่มีเลย ตีตูดเลยตีตีตีตูด บอกว่าอะไรป๊าป๊ามาดู
อืม
ฮะ
เอา
เอามาให้นะ ไม่อ่าน ไม่อ่านไม่อ่าน ไม่อ่านไม่อ่าน
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับช่องรายการออนซ่อนแตก
มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังครับมื้อนี้ เมนูหยัง
มื้อนี้สิมาเฮ็ดลาบงัว
ลาบวัว โอ้ ไหนอุปกรณ์มีหยังแหน่
อุปกรณ์เหรอ อันดับแรกก็หม้อ
หม้อ <laughs>
แล้วก็
ต้องมีหม้อนะ
มี ผักมีพริกผงข้าวคั่วเกลือผงชูรสโอ้ผงนัวแล้วก็น้ำปลา
น้ำปลา อันนี้
จ้ะแล้วก็มันเลือดพวกนี่แหละเดี๋ยวจะตามที่เห็นในคลิปนี่เด้อ
อันนี้ อันนี้ไปจากตลาดมาแล้วเนาะ
ใช่
โอ้ แมงวัน
มีวันก็มาตอนอ่ะเริ่มเริ่มลงมือเลยเด้อ
น่ะ ตำมือเลยเอ้า
อันดับแรก
ใส่หยังแหน่ก่อนนี่
ใส่เนื้อ
ใส่เนื้อบ่ บ่ได้ใส่หม้อบ่
เออใส่หม้อแล้ว ใส่หมดเลยเนาะ
ใส่ไปเลย ใส่หลายแซ่บหลาย
กินกินไม่หมดนะ อืม มื้อนี้ลูกสาวบ่ว่างแม่เลยมาอัดแทน
อืม น้องพลอยอินดี้บ่ว่างมื้อนี้ ให้คุณแม่มาเฮ็ดแทนมื้อนี้
แล้วก็ตามด้วย
อันนี้หยังนี่อิหยังขาวขาวนี่
<coughs> อะไรเนาะลืม
คันแทนาบ่ อิหยัง
เขาเรียกอะไรผ้าขี้ริ้วเหรอ
ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้วฟอกสีขาวเหรอ
อ๋อ หลังจากที่เสร็จแล้วก็
อืม กรอบๆ
อืม
อันนี้ก็ขี้ริ้วดำ
ซีอิ๊วดำว่าติ อ๋อ
อันนี้ก็ตับหวาน
ตับ
ขวดลงให้หมดเลยค่ะ โอ้ยสุดยอดสุดยอ้
โอ
ดเต็มหม้ออุ้งลงเลย
เออ กินอยู่แปดบ้านก็บ่เบิดมื้อนี้
ขยำใส่กันเลย
อืม
มาเริ่ม
อ่ะ เริ่มแรกที่เราสิใส่หยังก่อน
เกลือค่ะ
เกลือ เอ้า คือใส่เกลือ ใส่น้ำปลาบ่ได้ติ
มันจะได้นัวๆด้วยไง
อ๋อ
ประมาณนี้นะคะ
ป๊าด
เกลือนะคะ
ไตสิบ่ฟงพู้นติหนิ
ไม่ฟุ้งหรอกค่ะ ปิดไว้ค่ะ
อืม
แล้วก็ผงนัวค่ะ
ผงนัวติ
ใส่อย่างนี้นะคะกะเอาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งกันนะ
อุ้ยแสบยังคักเลยคือได้ผมปาน
<laughs>
อันนี้
<laughs>
ใส่น้ำปลาก่อน
ใส่น้ำปลา โอ้โฮ
อืม
เนาะ โอ้โฮ ปลาเรา อันนี้
ข้าวคั่วตำใหม่ๆ
ครับ
เมื่อกี้เมื่อเช้าโป๊กๆแม่นไทบ้านข้างเขาอยากไล่แล้วบ่
อื ม นี่แหละ
คือหอมหยัง อันนี้
ข้าวคั่ว แล้วมีหยังนี่
พริกผง
พริกผงนี่ก็ตำเองนี่เนาะ
ใช่
อืม อัศจรรย์ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บหลาย อันนี้แม่นหยังนี่
อันดี
ดี
ดีผสมน้ำ
ดีผสมน้ำ อ๋อ ถ้าบ่ดีเดะ
ไปเอาไปบ่เป็น
ดีเสีย <laughs>
อันนี้ขออนุญาตใส่หมดแล้ว
ปื๊ดโถ ใส่ไปเลย เบิดถุงเลย โอ้
โอ้
อันนี้แม่นหยังนี่ เลียด
มีอะไรมาตัดไหม
เอ้า อันนี้
ย่างกับดีเลือดก็คือกันให้เว้ย
อืม
ผสมกันสิ อืม
จากไปตลาดมามื้อเช้าเนาะ โอ้ย ไปตลาดแต่เช้าเลย ได้เนื้อใหม่ใหม่มามื้อนี้ จวด เอ้า คือบ่ใส่เบิดบ่
ใส่หมดจะเป็นน้ำตุงเลง
ฮ้วย
อันนี้ของแท้เด้อค่ะ
อิหยังนี่
ดีขม
ดีขม ขมดี ของแท้บ่ต้องมีไส้พร้อมบ่
นี่
ต้องมีไส้พร้อมบ่นี่
ต้มสุกแล้วเรียบร้อย
อืม อืม
คนคน
อืม
หม้อก็น้อย
อืม หม้อน้อยเนาะ เราซื้อเนื้อมาเนาะ
โลนึง
อืม โอ้โฮ นี่นะครับ โอ้ เป็นตากินคักครับพี่น้อง
ผักตาม
ผัก อันนี้ผักชี
ที่หั่นไว้เตรียมไว้
หั่นไว้แล้ว มาเด้อพี่น้องนี่ มื้อนี้เฮ็ดสู่สู่กิน ลาบเนื้อ คุณนายใส่เลือดอีกแหน่เปหยัง ใส่เลือดอีก อยากให้มันสีแดงแดงอะนะ เออ หั้นล่ะ
เดี๋ยวมันแก่
เลือดก็บ่แดง แต่ว่าสีก็น่ากินอยู่เดะ อืม หอม หือ นี่แล้วยังครับเนี่ย
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว ฮ้วย โอ๊ย คือไวเนาะ ป๊าด สุดยอดเลย มื้อนี้ให้คุณนายมา มาแทนน้องพลอยอินดี้เด้อมื้อนี้ เป็นใด ซิมก่อนแหล้วเนาะ โอ๊ย อืม
แบบนั้น
โอ้ แซ่บ
พอดีไหม
อืม แซ่บพอดีเลย
อันนี้ ขออนุญาตชิม
ขาดอิหยัง <laughs> ขาดขมพะนะ อืม ใส่น้ำตาลอยู่บ่ เอ๊ยน้ำปลา
อ่าน
แซ่บอยู่ แต่ผมมักกินรสจัดจัดน่ะนะครับ
โอเค
เนี่ยแจ๋วเลย
เสร็จแล้ว แค่นี้
อื อ อะ ตักใส่จานให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ เป็นจั่งใด โอ้ย
โพดโพแต่เครื่องใน
อื้อฮือ บัดนี้มักกินเครื่องในตั่ว แฮ่งตับนี่แฮ่งคัก เอาตับหลายหลายเพิ่นว่า
<chuckles>
อืม สุดยอด ผัก อื้อฮือ เบิ่งเด้อพี่น้อง
อ้ายคง
ใส่จาน
เบิดท่าจากปากกานดาที่เว้าสู่ฟัง
อื ม เห็นบ่ครับ ผักกับแกล้ม
อ้ายต้องแพ้คนมาทีหลังน้องเว้าสู่ฟังว่าต้องเลือกเขา
เอ้า จั่งใดก็ฝาก
จากความเป็นห่วงว่าถือเขาลวงกระทำชำเรา
กด Subscribe กดไลก์ กดแชร์ก็ได้เด้อ ถ้ามักคลิปนี้เด้อ จะได้
ที่แท
เป็นกำลังใจเพื่อได้เฮ็ดคลิปกัน
ของเจ้าเพื่อแต่งกับเขาให้อ้ายเลิกลา
ต่อไปอีกครับ มื้อนี้ก็ เฮ็ด มาสู่
หมูป่ามาทำอะไร
ภาพ
ท่านผู้ชม
ความหลอนเคยกอดกามงอนเคยนอนหนุนตัก
เพียงส่ำนี้ล่ะครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ จั่งใดก็ฝาก
อยู่ตามประสาความฮัก
กดติดตามกันแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อได้เฮ็ดคลิป
บ่คิดอกหัก
ข้างหน้าต่อไปอีกครับผม
สิฮักยืนยาว
อ่า คุณนายโบกมือเพิ่นแหน่
มาฮอดมื้อนี้ใจน้องมันหนี
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
ไปหากับเขา ได้ฟังจากปากน้องเว้าน้องสิเลือกเขาให้อ้ายไปสา
นี่ไง
น้องบอกกับพี่เมื่อบ้านเทื่อนี้สิมีของฝากย้านแต่น้องสิทุกข์สิยากบ่มีของฝากอ้ายก็สุขใจ
อืม อืม อืม
เกินที่อ้ายขอพอฮอดวันรอติดต่อบ่ได้ เป็นแฟนอ้ายถ้าน้องบ่ไหว
กินตับ
บอกอ้ายก็ได้อ้ายสิจำนน
อืม สุดยอด
อะไรนะ?